สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้วันพฤหัสนำมาฝากกันหนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเดี๋ยวมาดูว่าเป็นคู่ไหนแต่ก่อนจะไปดูกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนและอย่าลืมกดไลค์ตั้ง
Okay.
See First Fanpage เจ๊ดำภาษาไทยด้วยนะใน YouTube วิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้เน้นๆเลยอยู่ใน channel นี้แล้วโอเคเจ๊ดำกด subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้มาดูกันเลยตีสามตรงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับเบิร์นลีย์นะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกคือวันพฤหัสแบบนี้ลิเวอร์พูลเกมล่าสุดไม่ค่อยดีนะพวกแกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนเบิร์นลีย์ชนะสองแพ้สามจากห้านัดล่าสุดคู่นี้ห้าเกมหลังสุดที่ดวลกันโดยตรงเนี่ยเบิร์นลีย์ไม่เคยชนะหงแดงลิเวอร์พูลเลยเสมอได้หนึ่งนัดที่แอนฟิลด์ซีซั่นที่ผ่านมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะดูตัวเล่นกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะลิเวอร์พูลแชมป์เก่าวันนี้เนี่ยประตูก็อลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมแนวรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เล่นทางกว้างกับอันดูโรเบอร์สันเซนเตอร์แบ็กใช้ฟาบินโยอีกหนึ่งคนต้องลุ้นว่าเยนคล็อปจะถอยจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาไหมแต่ถ้าไม่ถอยก็น่าจะเป็นโอกาสของริสวิลเลียมไม่ก็แนทฟิลิปสามมิดฟิลด์จอร์แดนเฮนเดอร์สันเจดี้วายดาดุมและเตโกซิลอาเตโกอาคันทาร่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบสามตัวบนก็น่าจะเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะโรเบโตฟีมิโนซาดิโอมาเน่และโมเมดซาร่านะจ๊ะส่วนเบอร์ลี่ของชอนไดประตูก็นิกโป๊ปแนวรับมีแมตต์ลอตันเบนมีเจมส์ทาคอฟสกี้พวกนี้คุมแนวรับนะตรงกลางกัปตันทีมแอชลีย์เวสต์วูดนะที่อาจจะสัตว์ปอกแขนกับทางด้านของเบนมีสลับกันใส่นะวันนี้ต้องดูว่าเป็นใครนะแล้วก็เล่นกับจอชบราวน์ฮิลทางกว้างเป็นดอยแม็กนิลร็อบบี้เบรดี้พวกนี้ศูนย์หน้าคู่โอ้โหหอคอยคู่เลยแอชลีย์บาร์นกับคริสวูดนะ คู่นี้ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์บังคับชนะสามสกอร์พวกแกสามสกอร์แฟนๆถึงจะโอเคสองสกอร์แฟนๆไม่โอเคแกคิดดูโหดมากนะวันนี้แล้วเจ๊ดำมองว่าช่วงหลังลิเวอร์พูลก็ฝืดโอเคเบอร์ลี่เป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากแต่ว่าเจอลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ก็สู้สูสีอ่ะเออแล้วช่วงหลังห้าเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยเสียประตูอย่างมากสุดคือแค่ประตูเดียวสำหรับเบอร์ลี่เพราะนั้นดูแล้ววันนี้อาจจะแพ้ออกไปจากแอนฟิลด์แต่ไม่น่าแพ้ขาดถึงสามสกอร์เพราะนั้นวันนี้เบอร์ลี่โอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First ใน YouTube Channel นี้วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ขอพวกแกมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์นะเจอโอเคเจ๊ดำใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีฮะ